เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเมาแล้วนิสัยเปลี่ยนไปสุดขั้วหลายคนอาจจะเคยเจอเพื่อนที่ปกติเป็นคนเรียบร้อยเงียบๆแต่พอได้ดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นแหละกลายเป็นคนละคนไปเลยบางคนก็ขี้เล่นขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นหรือบ้างก็อารมณ์ร้อนขึ้นแบบผิดหูผิดตามันเป็นเพราะอะไรแพมขอเล่าแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะเวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมันจะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดและตรงเข้าไปที่สมองโดยตรงสมองของเรามีส่วนสำคัญที่เรียกว่าสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex หน้าที่หลักของมันคือการยับยั้งชั่งใจถ้าเปรียบง่ายๆมันก็เหมือนเป็นเบรกของรถยนต์เลยค่ะสมองส่วนนี้จะคอยควบคุมการตัดสินใจคิดไตร่ตรองเหตุผลหรือแม้แต่การห้ามใจไม่ให้พูดหรือไม่ให้ทำตามเสียงในหัวของเราแต่พอแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายมันจะไปกดการทำงานของสมองส่วนหน้าทำให้เบรกที่เราเคยคุมได้มันหลุดการควบคุมค่ะสิ่งที่เราเก็บกดไว้ทั้งความรู้สึกอารมณ์ความคิดมันก็จะไหลพลั่งพลูออกมาแบบไม่รู้ตัวนี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาคนเมาถึงทำในสิ่งที่ตัวเองตอนปกติไม่กล้าทำคือสมองส่วนที่คอยเบรกเราไว้มันถูกแอลกอฮอล์ปิดสวิตช์ไปชั่วคราวนั่นเองค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะเคยเจอใครเมาแล้วนิสัยเปลี่ยนแบบนี้บ้างไหม